โอ้ ผมไม่พอใจ อ่ะ ธารินธารินกินนมทิพย์ไปก่อน ด้วยความเสียสละธารินต้องกินนมทิพย์ไปก่อนอ่ะ นี่พี่ต้องลงทุนเดินลงเลย
เดี๋ยวน้องจะตาม โอ้ขยับมาทางนี้ <laughs> ทุกคน
โอ้ ผมไม่พอใจ อ่ะ ธารินธารินกินนมทิพย์ไปก่อน ด้วยความเสียสละธารินต้องกินนมทิพย์ไปก่อนอ่ะ